สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เรา
ทีนี้อีกอันหนึ่งนะคะที่อยากจะชวนเด็กๆวันนี้ก็คือว่ามีคุณพ่ออุ้มลูกอยู่คนหนึ่งน่ารักมากเด็กๆไปนอนหนุนตักแม่ให้คุณยายหน่อยได้ไหมไปคุณยายจะได้ทำงานยังไม่ต้องพูดมากเธอไปช่วยเลยค่ะคิวนี้ของเธอเลยค่ะไปนอนหนุนตักพ่อแม่ทุกคนเลยคนดีใครมีลูกอยู่ในท้องยกมือขึ้นสิ
สุขสำราญ
มีใครมีลูกอยู่ในท้องไหม มาเลยคุณยายจะสอน เราอาจจะยังไม่มีลูกมาลูบข้างนอกนะคะเราใช้วิธีการ หายใจเข้าแล้วเอามือสัมผัสไปที่ท้องของลูกเราแล้วก็ ใช้ลมหายใจของเราสื่อพลังแห่งความรักของเราเพราะขณะนี้ค่ะ ลมหายใจจะเชื่อมระหว่างเรากับเขาด้วยเรามีชีวิตเขามีชีวิตถูกไหมคะเพราะฉะนั้นอยากจะให้คุณแม่ที่มีเด็กอยู่ในท้องเอามือจับท้องส่วนคนอื่นที่ไม่มีลูกกรุณาหลับตาลง จะใช้เพลงเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้าถนอมรักษา สำหรับเพื่อนที่มีลูกอยู่ในท้องนะ นอนอยู่ในท้องแม่มาเป็นดังแก้วตาดวงใจ จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็ง เอาหัววางไปบนตักแม่เลยพระเอก โถกระดกหัวขึ้นมาดูคุณยายคุณพ่อ กอดไว้นะคะกอดลูกไว้ทุกคนสมมุติตัวเองว่าเข้าไปอยู่ในท้องแม่อีกครั้งสิหลับตาลงเลยค่ะ หลับตาลงลูกแล้วหนูจะเห็นสายใยของความรักเมื่อวานนี้เอาขอโทษวันที่26อาจารย์หมอประเวศพูดเรื่องสายรักของแม่กับลูกน่าสนใจมากใครสนใจสปีชของการประชุมเรื่องพลังของผู้หญิงนะคะมีประเด็นน่าสนใจอยู่ 2-3 ประเด็น ท่านนายกพูดเก๋ๆบอกพอตัดสายสะดือแล้วมันมีสายใจของแม่กับลูกเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราอยากให้คุณกลับไปโอบกอดลูกคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างอ่อนโยนนะ คุณพ่อลูบหัวลูกไว้นะคะ ปล่อยเพลง ที่จะทำให้เราโอ้นี่น่ารักมากเลยลูกสาว น่ารักมากเลยค่ะคุณพ่อ มันเป็นสิ่งที่จับลูกเราไว้อย่างอ่อนโยน ตั้งกระดูกสันหลังให้ตรงสำหรับคนที่มาคนเดียว หลับตาลงให้สบาย นึกถึงวันที่เราเคยอยู่ในท้อง หายใจเข้าหนูลูบท้องไปค่ะ ให้มันมีความ สัมผัส ที่บอกถึงพลังแห่งรัก และให้รู้สึกสบายลูกวนก็ได้ค่ะ วนไปเรื่อยๆ จับเขา ลองสังเกตว่าเขาอยู่ที่ตรงไหน แล้วเราก็วนไปที่ตัวเขา หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน เรากับเขาเป็นหนึ่งเดียวกัน ถ้าเราอยากเลี้ยงเขาด้วยกุศลจิตของเรา เขาจะสัมผัสถึงการทำบุญ ที่ทำได้ด้วยแม่พาทำตั้งแต่อยู่ในท้องนะคะ การภาวนาก็คือการทำให้จิตของเราเกลี้ยงเกลาจากกิเลส เด็กๆเป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเรารู้ว่ามันท้าทายเราเหลือเกิน กับการให้ชีวิตหนึ่งอุบัติขึ้น เราให้ชีวิตนี้ เป็นดังอนุสาวรีย์แห่งความดีงามของมารดา แม่จึงต้องอดทนต่อการที่จะเฝ้าสังเกตลูก ให้เด็กๆตื่นมาแล้วเป็นคนดีนะคะนี่เป็นความตั้งใจระหว่างชีวิตกับชีวิตที่เราเรียกว่าสายสัมพันธ์ สายสัมพันธ์ของแม่ของพ่อที่มีต่อลูกนั้นเนี่ยมันเป็นสายสัมพันธ์ของโลกใบนี้เลยนะคะ เป็นสายสัมพันธ์ของโลก ถ้าเราไม่รักษาหรือถนอมสายสัมพันธ์อันนี้ไว้ โลกใบนี้จะมีแต่ความเห็นแก่ตัว เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆจะได้รับสายสัมพันธ์ของพ่อและแม่เมื่อเขาได้เกิดมาแล้ว จากนี้ไป ลองดูนะคะขอให้คนที่นั่งข้างหลังมาแตะไหล่คนข้างหน้าให้เป็นแถวเลยลูก วันนี้จะเป็นวันที่เราจะดูแลสังคมจากจุดเล็กๆในใจของเราไปสู่ครอบครัวของเราคราวนี้เป็นสังคมใหญ่ของเราที่โตขึ้น คนที่อยู่ข้างหน้านั่งไว้คนข้างหลังนะคะไปต่อแถวคนข้างหน้า แบบชนิดที่เรียกว่าต้องแตะไหล่คนข้างหน้าให้ถึงด้วยนะ ถ้ามือใครไม่มีหลังใครอยู่นะเชยมากนะลูกระวังถูกคุณยายหาว่าเห็นแก่ตัวนะ ไปแตะไหล่คุณตาคุณยายที่นั่งอยู่ข้างหลังค่ะ พ่อแม่ลูกเรียงลำดับกันเลยอย่างเงี้ยค่ะพ่อนวดลูกลูกนวดแม่แล้วเดี๋ยวจะสลับกันนะคะ เด็กๆกติกาของคุณยายคือวันนี้ใครกินข้าวแล้วยังไม่ทำอะไรให้ใครนะคะเป็นโอกาสดีมากที่เด็กๆจะได้ทำอะไรเพื่อใครได้บ้างเพราะฉะนั้นจงปรารถนาที่จะให้คนข้างหน้าเราเป็นสุขเพราะเราสิเอามือไปแตะสองข้าง ดูแลคนข้างหน้าให้เป็นสุขนวดเขาอย่างคนที่ภาวนากับการนวดนะ หนึ่งลมหายใจเข้าที่อ่อนโยนและผ่อนคลายกดมือของเราไปที่คนข้างหน้ามีความปรารถนาที่จะให้คนข้างหน้าเป็นสุขเพราะเราสุขที่ได้ให้ความสุขคนอื่นเนี่ยเราเริ่มกลับมาเป็นนักผลิตนะไม่ได้กลับมาเป็นมานั่งต่อเลยลูก กระเถิบเข้าไปใกล้ๆค่ะกระเถิบเข้าไปใกล้ๆในบทเพลงเจ้าคือเลือดเนื้อของแม่จบไปแล้วในตอนแรกแต่คราวนี้กล่อมลูกน้อยชิดใกล้ไม่ให้ห่างดูไอ้เจ้าตัวนั้นสิมันน่ารักไหม2 ขวบน่ะ กล่อมลูกน้อยชิดใกล้ไม่ให้ห่างโอ้ไม่ได้ทักไม่ได้ทักแล้วเขินเริ่มเลยค่ะเราจะนวดใครที่มาข้างหลังช่วยนั่งต่อกันเป็นแถวเลยนะลูก กับบทเพลงที่เรามีความสุขที่จะทำให้คนหนึ่งคนเป็นสุขเริ่มนวดเลยค่ะ ดูนะคะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร มีบทเพลงหนึ่ง เวลาที่เราตกใจกลัว แม่จะบอกว่าไม่ต้องกลัว แม่จะกล่อมคอยเจ้าหลับ แล้วพ่อก็จะต่อท้ายว่าพ่อจะกล่อมเคียงเจ้าอยู่นะเพลงนี้ฟังให้ดี พ่อแม่จะกล่อมคอยเราอยู่ จดจ่อจิตไว้กับลมหายใจลูก แล้วดูแลคนข้างหน้าเราให้เป็นสุข
น้อยชิดใกล้ไม่
ปรารถนาที่จะให้คนอื่นเป็นสุข
ลูกจงวางฤทัย้
ความสุขที่ได้อย่างนี
ไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องใช้สตางค์เลยลูก ใช้หัวใจค่ะ
ค่ำคืนบน นภามืดมัว
ทุนของความสุขที่ดีอย่างหนึ่งในบ้านคือหัวใจของคนที่มีความปรารถนาที่จะทำให้สมาชิกในบ้านของเราเป็นสุขเพราะเรา
ตะวัน ลูกยา เจ้านอน แม่จะกล่อมคอยเจ้า
คุณยายฝากเทคนิคอันนี้ในวันครอบครัวแห่งสตินะคะ มีความสุขที่ทำให้คนข้างหน้าเราเป็นคนพิเศษสำหรับเราค่ะ
ไม่มีความรักใด ไหน จะเท่ากับแม่รักเจ้า
น่ารักมากเลยลูก
นั้นลูกเอ๋ย ลูกเติบโตให้แม่ชื่นเชยสมดัง
ดูแลกันและกัน
รักเจ้า เมื่อเยาว์เจ้านอนแม่จะกล่อมเคียงเจ้าอยู่
ถนอมรักไว้ในตัวเราเมื่อหายใจเข้าอย่างอ่อนโยน แบ่งปันเวลาและพลังงานของเราเพื่อใครได้บ้าง จงอย่าทำให้คนที่อยู่ข้างหน้าเราทุกข์เพราะเรา แล้วครอบครัวของเราจะเป็นครอบครัวแห่งสติปัญญาค่ะ อย่าทำให้สมาชิกที่อยู่ในบ้านของเรา ต้องได้พบกับความหยาบคายของเรา
ไม่มีความ
อย่ามีความหยาบคายใด
ใดไหนจะเท่
กับคนที่เรารัก
าความแม่รักเจ้า
อย่าหยาบคายกับลูก และอย่าหยาบคายกับพ่อแม่ของเรา
ลูกเติบโตให้พ่อชื่นเชย สมดัง รักเจ้า เมื่อเยาว์เจ้านอนพ่อจะกล่อม เคียงเจ้าอยู่
น่ารักมากเลย ลูกเติบโตให้พ่อชื่นเชย สมดังรักเจ้า เมื่อเยาว์พ่อจะกล่อมเคียงเจ้าอยู่นะคะ
ฝันดีนะลูก
เรามีพ่อแม่ที่ดูแลเราเสมอมาเลย เราจะพนมมือขอบคุณคนที่นวดเราและหันหลังกลับไปนวดเขาเลยค่ะ ปฏิบัติการย้อนกลับค่ะ ไม่มีปฏิบัติการล้างแค้นนะคะ เขาคือคนพิเศษสำหรับเราหันหลังกลับเลยค่ะคุณพ่อ เอาลูกไปนวดผู้หญิง อ้าวล่ะค่ะ ความสุขที่เราจะคืนให้กับคนที่ปรารถนาให้เราเป็นสุข จะมีกำลังเป็นสองเท่า เรารู้แล้วว่าเขานวดให้เราตรงไหนเป็นสุข คราวนี้เราจะนวดให้เขาตรงไหนเป็นสุข กับบทเพลงลมหายใจของฉัน คือความรักของต้นไม้นะคะ เชิญเลยค่ะ คนข้างนอกต้องนวดกันด้วยนะ เด็กๆไม่ได้มีโอกาสเลยนะ น่าเสียดาย คุณแม่น่าจะลุกพาเด็กๆมานั่งต่อแถวเลย ความสุขจะผ่านจากคนข้างหลังไปถึงคนข้างหน้า ความสุข
ลมหายใจเข้าของฉัน
มันไม่ได้หยุดที่ตัวเราหรอกค่ะ
คือความรักของต้นไม้
มันจะไปอยู่ที่คน ที่อยู่ปลายสุดด้วยเสมอ
ลมหายใจของต้นไม้ นั่นคือความรักของฉัน ฉันกับต้นไม้ มีลมหายใจเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ คือสิ่งเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ ผูกพัน เป็นเพื่อนกัน มานาน
หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน แล้วคืนลมหายใจออกอย่างผ่อนคลาย ความอ่อนโยนและผ่อนคลายของเรา มาจากธรรมชาติที่กำลังเกื้อกูลเรานะคะ
ฉันกับต้นไม้ มีลมหายใจเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ คือสิ่งเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ ผูกพัน เป็นเพื่อนกัน มานาน
เราจะพนมมือขอบคุณคนทุกคนที่นวดหลังเราเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ กับบรรยากาศที่ช่วยทำให้แม่ก็ได้พักด้วย เรายังนั่งอยู่ที่เดิมก่อนนะคะ ลองดู แล้วหันมาทางนี้คุณยายจะถามอะไรเด็กๆหน่อย เด็กๆคะ ลมหายใจเข้าของหนูมาจากไหนลูก คนดีใครจะตอบคุณยาย ใครจะตอบคุณยายลมหายใจหนูมาจากไหนคะ เด็กๆลมหายใจของอ้าวมาจากไหนลูก ไหนมานี่เลยค่ะ ยกมือขึ้นมาแล้ว ลมหายใจหนูมาจากไหน ฟังเด็กๆหน่อยนะคะ วันนี้เป็นวันครอบครัวแห่งสติคุณยายขอคุยกับหลานหน่อย ชื่ออะไรคะคนดี
ชื่อหนูแปมค่ะ
แปมขาอายุกี่ขวบ
อายุ2 ขวบ
2 ขวบละ2 ขวบบวกอีกเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไร แปมจ๋าลมหายใจแปมมาจากไหนลูก
ปาด ปาด
จากไหนนะลูก
ปาด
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 อ๋อปอด อ๋อ ลมหายใจมาจากปอดอ๋อ คุณยายไม่ได้ถามว่าอวัยวะอันไหนนะลูกคุณยายถามว่ามันมาจากไหน มันทำงานโดยปอดที่จะช่วยสูบฉีดนี่แหละ แต่ว่า เอ๊ะลมหายใจมันมาจากไหน ดูสิคะมันมาจากไหนลูก เด็กๆจะตอบอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะรู้เรื่องอนาโตมีแต่เขายังไม่รู้สิ่งที่คุณยายถาม คุณยายจะหลอกเขา อ่ะงั้นเอาปอดให้คุณยายกอดหน่อยสิ เป็นเด็กดีนะลูกจ้ะ น่ารักมาก เด็กๆคะ เด็กๆคะเคยเข้าไปนั่งที่ใต้ต้นไม้ไหมลูก เคยไปนั่งใต้ต้นไม้ไหมคะ เด็กๆเคยเห็น พี่ต้นไม้ หายใจไหม เด็กโตเคยเห็นไหมลูก ไหนมาสิยกมือใช่ไหมน่ะคนที่นั่งพิงพ่อเปล่าเหรอ ใครรู้บ้างว่าลมหายใจของพี่ต้นไม้มาจากไหน พี่ต้นไม้ไม่มีปอดแล้วนะ ลมหายใจของพี่ต้นไม้มาจากไหน และลมหายใจเข้าของเรามาจากไหนนี่เป็นคำถามนี่คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านเคยคุยเรื่องนี้ไหมคะ ไม่คุยเลยเหรอ แล้วคุยเรื่องอะไรคะละครไม่คืนนี่สนุกอย่างนั้นเหรอคะ ตายแล้วแล้วฉันจะเลี้ยงหลานยังไงอาทิตย์หนึ่งวันหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ทำการบ้านกันมาเลยอย่างเงี้ย ลองดูนะคะเด็กๆมีเด็กๆจำนวนหนึ่งที่เขามาทำภาวนากับคุณยายแล้วคุณยายก็พาเขาเดินเข้าไปในสวนซึ่งวันนี้เด็กๆก็จะได้เดินเข้าไปในสวนเนี่ยนะคะ พอเราที่เราเข้าไปในสวนคุณยายก็จะถามว่าเดินเข้าไปในสวนแล้วรู้สึกอย่างไร เด็กๆก็จะตอบว่าร่มรื่น เรามีพี่ต้นไม้เรารู้สึกเย็นเพราะว่าพี่ต้นไม้กรองแสงจากพระอาทิตย์เอาไว้ชั้นหนึ่งแล้ว เราคุยกันต่อไปเรื่อยๆว่า เด็กๆมีใครรู้บ้างว่าลมหายใจเข้าของเราเป็นความรักของพี่ต้นไม้ เด็กโต เราต้องการ อะไรสำหรับการดำรงชีวิตไม่ต้องหันหลังกลับเกาจมูกนั่นแหละ ฮะ เราต้องการอะไร สำหรับความอยู่รอดของชีวิตเวลาที่หายใจ โอ้นี่คุณยายถามเป็นทฤษฎีแล้วนะคะอันนี้ไม่หลอกอะถามจริง เราต้องการ ออกซิเจน ออกซิเจนมาจากไหน ออกซิเจนมาจากไหน มาจากต้นไม้เพราะฉะนั้นง่ายมากที่เด็กๆจะรู้ว่าลมหายใจเข้าของฉัน คือความรักของพี่ต้นไม้ตั้งแต่เด็กอนุบาลนะคะจะรู้เรื่องเหล่านี้ถ้าผู้ใหญ่โยงให้เป็น คุณแม่ต้องถามว่าชีวิตของเรา ใครเกื้อกูลเราบ้างเด็กๆจะเริ่มมอง อย่าให้ลูกของเราเห็นชีวิตคือเงินอย่างเดียว แม้แต่ลมหายใจเข้าของเราคือสิ่งที่พี่ต้นไม้รักเราและง่ายมากที่เด็กๆจะตอบว่าถ้าอย่างนั้นลมหายใจเข้าของพี่ต้นไม้ก็เป็นความรักของฉันสิ ต้นไม้ต้องการคาร์บอนไดออกไซด์เราต้องการออกซิเจนเรากับต้นไม้มีลมหายใจที่แชร์กันไหมคะ ในบทเพลงที่เมื่อกี้นี้เนี่ยค่ะที่ร้องบอกว่าลมหายใจเข้าของฉันคือความรักของต้นไม้เนี่ยแม่ถามตอนหลังจากฟังเพลงแล้วนะ ลมหายใจเข้าของต้นไม้คือความรักของฉัน ฉันกับต้นไม้มีลมหายใจเดียวกัน ฉันกับต้นไม้ผูกพันเป็นเพื่อนกันมานานเด็กๆจะไม่ตัดต้นไม้จะไม่กระชากต้นไม้เพราะเขารู้ว่าฉันกับต้นไม้ เป็นเพื่อนกัน สังเกตไหมคะว่าเด็กๆมาที่นี่เนี่ย ถ้าใครที่มาแล้วมากกว่าหนึ่งครั้งให้สังเกตเลยว่าเขาจะเริ่มเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากที่เรากำลังบอกกับคุณ เด็กหยาบคายเข้ามาที่นี่สัก3 ครั้งจะสงบลง แล้วที่นี่ไม่มีคำดุคำด่าเลยแต่ใช้วิธีการสื่อสารด้วยความเข้าใจอย่างน้อยให้เขารู้ว่าต้นไม้กับเขามีชีวิตเหมือนกัน และ ถ้าเราต่อกับเด็กโตหน่อยอยากจะพูดว่าหนูซื้อลมหายใจเหรอลูก เปล่า เพราะฉะนั้นมันมีอะไรบางอย่างที่เราได้โดยไม่ต้องซื้อจริงไหมคะ ถามจริงๆล่ะเคยขอบคุณธรรมชาติอย่างนี้บ้างไหม เพราะเราไม่รู้ เราจึงไม่รู้สึกแต่จากนี้ไปหนูต้องรู้ว่าแม้แต่ลมหายใจเข้าของหนูธรรมชาติเกื้อกูลหนู จงเคารพสิ่งที่หนูได้ อย่าใช้สิ่งที่ได้อย่างหยาบคาย และอย่าอหังการพูดว่าชีวิตเป็นของฉันคนอื่นอย่าเกี่ยว แม้แต่ลมหายใจเข้าของเธอยังไม่ใช่ของเธอเลยชีวิตจะเป็นของเธอได้อย่างไร
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ